SuphanFC TV ขอพาคุณผู้ชมมาอัปเดตความพร้อมของขุนพลช้างศึกยุทธหัตถี Suphanburi FC หลังจากที่กลางสัปดาห์ทีมมีคิวบุกเมืองหลวงเยือนแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดซึ่งถือเป็นช่วงที่ทีมมีคิวเตะชุกพอสมควรทีเดียวสำหรับผลงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ถือเป็นงานหนักพอสมควร หลังจากเฉือนเอาชนะเจ้าบ้านแบงคอกยูไนเต็ดไปได้2-3 โดยต้องเป็นฝ่ายตามก่อน0-1 ในช่วงปลายครึ่งแรกก่อนรวมใจไล่ยิง 3 ลูกรวดแซงเก็บ 3 แต้มกลับบ้านไปอย่างสนุก ส่วนผู้มาเยือน ผลงานล่าสุดเปิดบ้านถล่มสมุทรสงครามไป3-1 ถือเป็นฟอร์มที่ดีของผู้มาเยือนเช่นเดียวกัน โดยอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมก่อนจะพบกันนั้น Suphanburi FC อยู่อันดับที่ 4 แข่งไป 14 นัดมี 24 คะแนน ส่วนชัยนาทฮอร์นบิลอยู่อันดับที่ 12 แข่งไป 13 นัดมี 19 คะแนน มาดูที่ความพร้อมของเจ้าถิ่น Suphanburi FC กันก่อนเลยนะครับ ทัพช้างศึกยุทธหัตถีออกไปเก็บ 3 แต้มในเกมล่าสุดโดยการบุกไปเยือนแบงคอกยูไนเต็ด3-2 นับเป็นเกมที่ 7 ติดต่อกันในลีกที่ไม่แพ้ใครสำหรับเกมนัดนี้ ด้านสถาพรวาจาขำกุนซือขัดตาทัพจะหมดสิทธิ์ใช้งานกัปตันใหม่พานุพงษ์วงศาและแบ็กซ้ายดาวรุ่งปิยราชลาจังลีที่ติดโทษแบนจากใบเหลืองสะสมครบ 4 ใบ ในรายของนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บอย่างเดชาสะอาดโฉมต้องรอลุ้นว่าจะผ่านความฟิตลงสนามได้หรือไม่ส่วนผู้เล่นรายอื่นยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นนายทวารจอมหนึบอย่างกิติพงษ์ภูแถวเชือกแนวรุกตัวฉกาจอย่างบียอนลินเดมันจักรพันธ์พรใสและซูเปอร์ซับโรเบิร์ตคันเล่นที่พร้อมลงสนามในเกมนี้ ทางด้านผู้มาเยือนอย่างชัยนาทฮอร์นบิลนั้นถือว่าสมบูรณ์ทุกขุมกำลังไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนในเกมนี้ ผลงานก่อนเปิดบ้านฝังสมุทรสงคราม3-1 ก็แพ้มา 2 นัดให้กับทีมใหญ่อย่าง BC เทโรและบางกอกกล๊าสแต่ก็ถือว่าประมาทไม่ได้ทีเดียว โดยในฝั่งของชัยนาทมีการหมุนเวียนผู้เล่นตัวหลักหลายคนในเกมกับสมุทรสงคราม ซึ่งคงเตรียมไว้รับมือ Suphanburi FC ในเกมสุดสัปดาห์นี้ จุดเด่นของชัยนาทเกมนี้อยู่ที่เกมแดนกลางที่มีนักเตะความสามารถเฉพาะตัวสูงหลายคน ทั้งสุมัชชาปุริสาย รัชพลนาวันโน อาทิตย์สุนทรพิษ อดิศักดิ์กินโกสุม พานุวัฒน์จินตะ รวมถึงการวางแท็กติกที่เหนียวแน่นของอดีตโค้ชทีมชาติไทยอย่างโค้ชม้วนสุรชัยจตุภัครพงศ์เกมนี้ฝั่งชัยนาทคงไม่ได้หวังมาแค่เสมอกับสุพรรณบุรีแน่นอน เนื่องจากพักผู้เล่นตัวหลักหลายรายก็น่าจะมีความสดมากกว่าฝั่งเจ้าถิ่น แต่ในฝั่งของสุพรรณบุรีเองนั้น มีเกมรุกริมเส้นที่กำลังร้อนแรงอย่างจักรพันธ์พรใสดิยุบบีลัมรวมถึงดาวเตะญี่ปุ่นที่เพิ่งยิง 2 ประตูในเกมล่าสุดอย่างโรเบิร์ตคัลเลนเกมนี้ถือเป็นเกมดาร์บี้แมตช์ลุ่มแม่น้ำท่าจีนซึ่งแฟนผู้มาเยือนน่าจะมาให้กำลังใจกันหนาตาแน่นอนครับ ดังนั้นเกมนี้เป็นเกมที่แฟนบอลสุพรรณบุรีทุกคนยอมไม่ได้แน่นอน มากันให้เต็มสนามเหมือนเดิมนะครับ วันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคมนี้ เวลา 19 นาฬิกาที่สนามสุพรรณบุรีสเตเดียม